แก้มกวินตรานะคะสำหรับร้านพี่เดย์ทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะคะ ก็ขอให้พี่เดย์นะคะ มีอีกหลาย ๆ สาขาเลยนะคะ แล้วก็ขอให้พี่เดย์เฮงๆรวย ๆ ค่ะ
ครับบอสโตนวลวงบุญนะครับร้านพี่เดย์ยี่สิบ บาททุกอย่างนะฮะนอกจากเราจะได้ของถูกแล้วเนี่ยเรายังได้เหมือนช่วยทำบุญด้วยเพราะว่าแกเนี่ยจะเอาเงินไปช่วยคนที่ตกงานหรือว่าขาดรายได้อยู่ช่วยพัฒนาช่วยทำให้สังคมเราน่าอยู่ขึ้นนะฮะไม่ใช่ได้แค่ของถูกแค่นั้นนะฮะยังได้บุญด้วยไงฝากด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ SME สร้างอาชีพ TV รายการดีๆ ที่จะทำให้คุณผู้ชมตั้งต้นอาชีพต่อยอดธุรกิจได้อย่างยั่งยืน วันนี้นะคะนกพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับพี่เดย์เจ้าของร้านพี่เดย์ทุกอย่าง ยี่สิบ ซึ่งพี่เดย์เนี่ยก็มีธุรกิจหลักที่ทำเงินมากๆอยู่แล้วนะคะ และพี่เดย์มีแนวคิดในการที่จะเปิดร้านทุกอย่าง ยี่สิบ มาเพื่อช่วยเหลือผู้คน ซึ่งไอเดียในการทำธุรกิจนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เดย์กันนะคะ
ห้า สี่ สาม สอง ตัดค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะนกก็ยืนอยู่กับพี่เดย์เจ้าของร้านพี่เดย์ทุกอย่าง ยี่สิบ แล้วนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นอยากให้พี่เดย์ช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมอีกสักครั้งค่ะ
ได้ครับผมสวัสดีครับผมนักเคนจากสุแก้วหรือที่ทุกคนรู้จักในนามพี่เดย์ครับผมเจ้าของเพจดังครับผม
ได้รู้มาว่าพี่เดย์เนี่ยก็ทำธุรกิจเยอะมากๆเลย
ครับ
อยากรู้จังเลยค่ะว่าพี่เดย์มีแนวความคิดยังไงถึงเริ่มต้นทำธุรกิจร้านทุกอย่าง
ครับ
ยี่สิบคะพี่เดย์
ครับผมร้านทุกอย่าง ยี่สิบ เกิดจากแรงบันดาลใจของผมล้วนๆเลยในการอยากจะช่วยเหลือสังคมนะครับอยากจะให้โอกาสคนนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ได้มาจับจ่ายใช้สอยในสินค้าในราคาที่ไม่แพงคือถูกและดีมีที่นี่ครับร้านพี่เดย์ทุกอย่าง
อ่า
ยี่สิบ
ค่ะ แล้วสินค้าภายในร้านเนี่ยมีกี่หมวดมีอะไรยังไงบ้างคะพี่เดย์
ครับผม ก็คือเป็นสินค้าจิปาถะเลยครับที่เราต้องใช้ในครัวเรือนอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างก็คือพวกพลาสติกนะครับของเล่นเด็กนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับพวก
อืม ค่ะ อืม
gift shop เครื่องเขียน ไอทีมีหมดทุกอย่างเลย
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ การเปิดร้านทุกอย่าง
ครับ
ยี่สิบ ต้องคำนึงถึงอะไรยังไงถึงจะทำและประสบความสำเร็จคะพี่เดย์
ครับ อันดับแรกครับผม ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรนะครับให้เรามีใจรักในการที่จะทำธุรกิจนั้น
ค่ะ
นะครับเหมือนอย่างที่ผมเนี่ยเปิดร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทเนี่ย
อ่า
เพราะว่ามีใจรักรักที่อยากจะแบ่งปันอยากจะช่วยเหลือสังคมอยากจะช่วยเหลือผู้คนในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ในช่วงโควิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
คนเนี่ยก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรจับจ่ายใช้สอยนะครับก็ประหยัดมากขึ้นนะครับร้านทุกอย่าง
ค่ะ
ยี่สิบ บาท ก็จะตอบโจทย์ในจุดนี้นะครับ
อ่า
นะครับนี่คืออย่างแรกอย่างที่สองนะครับคุณต้องหาทำเลดีๆ
ค่ะ อืม
นะครับและอย่างที่สามก็คือต้องทำการประชาสัมพันธ์ พีอาร์
ค่ะ
นะครับให้ทุกคนได้รู้จักนะครับร้านของเรานะครับหรือธุรกิจกิจการของเราครับผม
อืม ค่ะ พี่เดย์เลือกแฟรนไชส์ทัดดาว ยี่สิบรู้จักกันได้ยังไงและตัดสินใจยังไง
ครับผม
ทำไมถึงเลือกลงทุนกับทัดดาว
ครับ
ยี่สิบค่ะพี่เดย์เล่าให้ฟังนิดนึง
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมเนี่ยอยากจะทำร้านทุกอย่าง
ค่ะ
ยี่สิบ ผมก็ไปดูข้อมูลมาเลยครับไปศึกษาข้อมูลมาเลยนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ซึ่งร้านทัดดาวทุกอย่าง ยี่สิบ เนี่ยเป็นอะไรที่หนึ่งอยู่ไม่ไกลผม
ค่ะ อ่า
อ่าอยู่ใกล้นะครับสอง
ค่ะ
โทรไปถามเขากี่รอบกี่รอบกี่รอบเขาไม่เคยรำคาญเลย
อ่า
เขาให้ข้อมูลได้อย่างดีมาก
ค่ะ
สามผมไปเยี่ยมร้านเขาไปดูกิจการไปดูโกดังเขาทุกสิ่งอย่างเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ย สินค้าเนี่ยโอเค
อืม
แล้วก็มีคุณภาพ
ค่ะ
ต้องดีและมีคุณภาพเมียนเสียยี่ห้อผมเมียนเสียชื่อผมนะครับสามก็คือการบริการนะครับการบริการของทัดดาวเนี่ยเรียกได้ว่า
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ดูแลดีนะครับ support ผมหมดทุกอย่างเลยเรียกว่าคุณเชนเนี่ยน่ารักมากนะครับคุณเชนและคุณแหวนเนี่ยน่ารักมากๆเป็นกันเองมีความเป็นมิตรนะครับแล้วก็ใส่ใจ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมนะครับแล้วก็บอกว่ามีอะไร เสริมเติมหรือต่อหรือเพิ่มเติมอะไรบอกได้เลยครับเขาก็มาบริการได้อย่างทันท่วงทีรวดเร็วนะครับทีม
อ่า ค่ะ อืม
support ทีมสนับสนุนพนักงานทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักมาก
โอ้โห
นะครับทำให้ ผมเนี่ยรู้สึกมีความสุขรู้สึกว่ามีความไว้วางใจ
ค่ะ โอ้โหค่ะ
ในทัดดาวนี้ครับ
ถือว่าเป็น partner ที่ดีเนาะพี่เดย์และพี่เดย์คิดว่าร้านพี่เดย์ทุกอย่าง
ครับ
ยี่สิบ เนี่ยพี่เดย์คาดหวังหรืออยากจะให้เขาเดินทางไปไกลมากน้อยแค่ไหนยังไงคะพี่เดย์
ครับ ต้องบอกว่าร้านพี่เดย์ทุกอย่างยี่สิบอะผม
ค่ะ
ตั้งเป้าหมายไว้แบบนี้
อืม
ว่าจะเปิดร้านพี่เดย์ทุกอย่างยี่สิบทุกจังหวัดเลย
โอ้โห
ทุกจังหวัดต้องมีร้านพี่เดย์ทุกอย่างยี่สิบ
ค่ะ
คาดคาดหวังแบบแบบนี้เพื่อจะได้
ค่ะ
ช่วยเหลือผู้คนได้ในทุกจังหวัดเลยทั้งประเทศเลยนะครับจะได้รู้จักร้านพี่เดย์ทุกอย่างยี่สิบว่าจะเป็นร้านทุกอย่างยี่สิบที่ไม่เหมือนคนอื่น
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เหมือนใครแตกต่างโดยสิ้นเชิงเพราะว่าทุกคนที่มาใช้บริการร้านทุกอย่างยี่สิบเนี่ยจะได้ทำบุญร่วมกันกับผมไปด้วยนะครับและคนที่
ค่ะ อาค่ะ
ซื้อแฟรนไชส์ไปนะครับจะได้
ค่ะ
มีบุญมีกุศลร่วมกันเพราะเราทำบุญทุกเดือนในการช่วยเหลือคนครับผมผมไม่เคยคำนึงนะครับเปิดร้านยี่สิบบาทจะขาดทุนหรือจะกำไรนะครับจะไม่มีจะไม่มีกำไรก็ได้นะครับแต่ว่าอยากแบ่งปันอยากให้โอกาสคนอยากจะช่วยเหลือสังคมครับ
ค่ะพี่เด ค่ะ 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 สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้พี่เดย์ฝากอะไรถึงคนที่กำลังมองหาในการเริ่มต้นสร้างอาชีพทำธุรกิจส่วนตัวช่วงปลายปีนี้ด้วยค่ะพี่เดย์
ครับ ครับผมปลายปีนี้นะครับเราก็รู้ว่าเราก็ค่อนข้างจะบอบช้ำกับสภาวะเศรษฐกิจในยุคโควิดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรนะครับอันดับแรกเลยครับเราต้องถนัดถนัดในอาชีพนั้นๆหรือเปล่าหรือถ้าหากว่าไม่ถนัดเราจะพัฒนาตัวเองอย่างไรศึกษาข้อมูลหรือว่าลงมือทำอย่างไรให้ตัวเองถนัดนะครับและอย่างที่สองสำคัญมากมีใจรักมีใจรักในการทำธุรกิจนั้นๆ
ค่ะ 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 อา อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับถนัดแล้วรักนะครับไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรนะครับคุณก็จะประสบความสำเร็จและ
อืม ค่ะ
ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหา ถึงแม้โควิดผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นใหม่ในศักราชหน้าในปี
ค่ะ
หกสี่ เนี่ยผมเชื่อว่าอย่างไรนะถ้ามีสองสิ่งนี้เนี่ยคุณทำธุรกิจยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
อ่า ค่ะ
สินค้าบางอย่างเนี่ยเห็นที่อื่นมันราคาแพงกว่านี้แต่อันนี้แบบทั้งถูกแล้วก็ดีจริงๆนะครับอืม
ใช่ มีให้เลือกเยอะแยะเลยก็คือถูกใจแม่บ้านอย่างเราแน่นอนตาลายเลยค่ะแม่บ้านอย่างเรานี้ช็อปอย่างอย่างถูกใจแน่นอน
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช้เวลาชั่วโมงเดียวไม่พอแน่ๆครับ <chuckles>
ใช่ ค่ะ
ถูกใจมากเลยค่ะ มีตั้งแต่หมอนค่ะ ใบเบ้อเร่อมากเลยค่ะ แต่แค่ ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็พวกของใช้เล็กๆน้อยๆค่ะ อย่างอันเนี้ยของเล่นนะคะชาวสมองก็ ยี่สิบ บาทแค่นั้นเองค่ะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เพราะปกติไปช้อปปิ้งร้าน ยี่สิบ บาทนะคะ ก็จะร้อนนะคะ แล้วก็ฝุ่นเยอะ แต่อันนี้คือไม่มีฝุ่น แล้วก็ร้านเย็นมากเลยค่ะ เดินได้นานเลยค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาแวะเวียนเยี่ยมชมนะคะแล้วก็ซื้อสินค้าดีราคาถูกกับร้านพี่เดย์ทุกอย่างยี่สิบก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนพี่เดย์กันนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เดย์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะพี่เดย์ค่ะ
ครับผม ยินดีครับผมยินดีครับผมยินดีครับ
SME สร้างอาชีพ TV รายการดีๆที่จะทำให้คุณสามารถตั้งต้นอาชีพต่อยอดธุรกิจได้อย่างยั่งยืนอัปเดตข่าวสารอาชีพทุกวันผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท sangarcheepshop ดอท คอม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกโอกาสดีๆในการเริ่มต้นสร้างอาชีพของคุณนะคะ